อาร์เนอร์ สล็อตให้สัมภาษณ์ก่อนเกมเจอกับ น็อตติ้งแฮม ฟอร์เรสต์ มันยอดเยี่ยมมากที่ได้กลับมาเล่นที่แอนฟิลด์ต่อหน้าแฟนๆ ของเราอีกครั้ง เราจะลงสนามพร้อมกับการสนับสนุนที่เราได้รับเสมอที่นี่ และมันก็เป็นส่วนสำคัญของฟอร์มในบ้านที่แข็งแกร่งของเรา นี่คือสิ่งที่เราต้องไม่ลืม แม้ว่าสัปดาห์ก่อนเบรกทีมชาติ เราจะทำผลงานไม่ได้ตามต้องการ แต่สิ่งนี้ไม่ได้ลบสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นใน 2 เกมก่อนหน้า โอเค มันเป็นการจบสัปดาห์ที่ไม่ดี แต่ก็ต้องไม่ลืมว่ามันเป็นตอนจบที่แย่ของสัปดาห์ที่ดี เราชนะทั้งแอสตันวิลล่าและเรอัลมาดริด พวกเขาเป็น 2 ทีมที่กำลังฟอร์มดีสุดๆ และชัยชนะเหล่านั้นคือ 2 ก้าวสำคัญที่ช่วยให้เราฟื้นจากช่วงเวลาที่ยากลำบาก ดังนั้นมันคือ 2 ก้าวที่ก้าวไปข้างหน้า ตามด้วย 1 ก้าวถอยหลัง ซึ่งก็หมายความว่าเราก็ยังเดินไปข้างหน้าอยู่ แต่ในขณะเดียวกัน เราก็รู้ว่ายังมีงานอีกมากที่ต้องทำและยังต้องยกระดับตัวเองขึ้นไปอีก และวันนี้คือโอกาสที่จะทำทั้งสองอย่าง เพราะยิ่งเราทำงานหนักเท่าไหร่ โอกาสที่จะพัฒนาก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น การยกระดับตัวเองไม่ใช่แค่สิ่งที่อยากทำ แต่เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำ เพราะการเป็นส่วนหนึ่งของลิเวอร์พูลซึ่งเป็นสโมสรที่มีความคาดหวังสูงอยู่แล้ว และมันก็เหมาะสมแล้วที่จะเป็นแบบนั้น มีการวิจารณ์กันมากมายเกี่ยวกับสถานการณ์ของทีมเรา ซึ่งเป็นเรื่องปกติเมื่ออยู่กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ แต่ความจริงคือพวกเรารู้ดีอยู่แล้วว่าเราควรอยู่จุดไหน ฤดูกาลก่อนแม้เราจะคว้าแชมป์แต่เราก็ไม่ได้เล่นสมบูรณ์แบบทุกเกม และในฤดูกาลนี้เราก็รู้ว่าเราต้องพึ่งพาประตูท้ายในนาทีบาปหลายครั้งกว่าจะชนะ และเราก็รู้ดีว่าหลายเกมที่ผ่านมา ปัญหาของเราคือความผิดพลาดในจังหวะเล็กๆ น้อยๆ ที่เราไม่สามารถควบคุมได้ แต่มันส่งผลต่อผลการแข่งขัน อย่างเกมแพ้แมนซิตี้ ผมไม่เถียงเลยว่าพวกเขาสมควรชนะ และเราก็ยอมรับว่าฟอร์มเราไม่ถึงมาตรฐาน แต่ก็ยังมีจังหวะเล็กๆ ที่เราไม่สามารถควบคุมได้ อย่างประตูของเวอร์จิล ฟานไดค์ที่ถูกยกเลิก แล้วก็มีหลายจังหวะที่เราควรทำได้ดีกว่านี้ วันนี้หากเราทำตรงนั้นให้ดีขึ้น มันก็จะง่ายขึ้นในการรักษาฟอร์มให้ได้เหมือนแบบที่พาเราชนะวิลล่าและมาดริด